ยิงยังไงก็ยิงไม่ลง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลองนี่ ลองดูสิ
ปลุกความเป็นนักบาส เอ็น บี เอ ในตัวคุณด้วย Official เอ็น บี เอ Game Ball ลูกบาสเบอร์ เจ็ด ตามมาตรฐาน เอ็น บี เอ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง ยี่สิบสาม Mania วันนี้เราทั้งสองคนแอดมินตุงแอดมินเอก็มาอยู่กับทุกคนเช่นเคยค่ะ
เรามาเกาะติด Free Agent วันที่ สอง นะครับ แล้วก็ศึกของ olympics ครับ ทีม USA แต่ก่อนที่จะเข้าสู่คอนเทนต์ในวันนี้นะครับ ช่วยกดไลค์เป็นกำลังใจพวกเรา สอง คนรวมไปถึงทีมงาน ยี่สิบสาม Mania ด้วย และคนที่ยังไม่ได้กด sub อย่าลืมกด sub ให้พวกเรา สอง คนด้วยนะครับ
เราเริ่มกันที่การแข่งขัน olympics ค่ะ แปด ทีมสุดท้ายแพ้เนี่ยก็คือตกรอบนะคะ ระหว่างทีม ยู เอส เอ ค่ะเจอกับทีมสเปน เปิดเกมมาต้องบอกเลยค่ะว่าทีม ยู เอส เอ เนี่ยออกตัวได้ดีนะคะ การยิงก็ดีค่ะ จนกระทั่งทางทีมสเปนเนี่ยก็เริ่มมีการยิงที่ดีขึ้นค่ะนำโดยริกกี้รูบิโออดีต เอ็ม วี พี ของ FIBA World นะคะในปี สองพันสิบเก้า ที่ประเทศจีน เขาเข้ามาใน olympics ค่ะในฐานะแชมป์โลก ค่อยๆไล่ค่ะ ทั้งการโจมตีวงในค่ะ แล้วก็ป้องกันการยิงวงนอกจนกระทั่งทีมสเปนเนี่ยกลับมาแซงทีม ยู เอส เอ ได้ พอเข้าสู่ quarter ที่สองค่ะ quarter นี้นะคะเป็น quarter ที่ไม่ดีเลยค่ะของทางทีม ยู เอส เอ บางช่วงเนี่ยตามอยู่กว่า สิบ แต้ม จนกระทั่ง kevin durant เนี่ยค่ะเร่งเครื่องนะคะทั้งการ four ball และการยิง สาม คะแนนทำให้จบครึ่งแรกค่ะทั้ง สอง ทีมเนี่ยเสมอกัน พอเข้าสู่ครึ่งหลังค่ะ quarter ที่ สาม นะคะทีม ยู เอส เอ เนี่ยเล่นเหมือนเป็นคนละทีมกันเลยนะคะ kevin durant เนี่ยค่ะเดินหน้าลุยโกยแต้มนะคะแบบไม่ยอมให้ทีม ยู เอส เอ เนี่ยแพ้และกลับบ้านอย่างเด็ดขาด กดไปคนเดียวกว่า สิบสาม แต้มค่ะจาก ยี่สิบเก้า แต้มที่ตัวเขาเองทำได้ ต่อสู้กับการทำแต้มอันสุดยอดของริกกี้รูบิโอค่ะที่จบเกมเนี่ยก็กดไปถึง สามสิบแปด แต้ม ทีม ยู เอส เอ เนี่ยมีเจสันเททัมนะคะเป็นตัวสำรองที่เด็ดค่ะ รวมไปถึงจูฮอลิเดย์แล้วก็แซค ลาวีนค่ะที่ช่วยทำแต้มแล้วก็เล่นเกมรับ จบเกมค่ะทีม ยู เอส เอ เนี่ยสามารถเอาชนะไปได้ เก้าสิบห้าต่อ แปดสิบเอ็ด
พอเห็นการเล่นของทีมสเปนนะครับต้องยอมรับผลงานของริกกี้รูบิโอมากๆครับในยามที่เขาเล่นอยู่ใน เอ็น บี เอ เนี่ยอาจจะไม่ได้ดุดันหรือว่าอะไรขนาดนี้นะครับ
นั่นน่ะสิคะ
แต่เมื่อวานนี้เนี่ยโอ้โหเห็นการเล่นการข้ามใส่เดวินบุ๊กเกอร์ยังเอาไม่อยู่เลยครับ
จริงค่ะ
หรือบางครั้งเนี่ยจูฮอยเดย์ยังเล่นยากเลยดีไม่ดีเนี่ยเห็นภาพช้าแวบๆนะครับเขาเป็นคนที่บล็อกแบมมาเดบโยด้วยไม่น่าเชื่อมากๆครับสำหรับริกกี้รูบิโอแต่ก็ต้องยอมรับจริงๆนะครับว่าเกมของสเปนเนี่ยมาแบกการทำแต้มอยู่ที่ริกกี้รูบิโอคนเดียวครับสองพี่น้องกาซอเนี่ยไม่เหมือนเดิมแล้วการทำแต้มของเขาทั้งสองคนเนี่ยไม่ปราดเปรียวเหมือนเดิมจะช่วยได้ก็คือการ rebound นิดๆหน่อยๆเท่านั้นเองรองลงมาเนี่ยก็เป็นโรดริเกสครับที่ยิงสามคะแนนค่อนข้างดีสร้างความปวดหัวให้กับทีม ยู เอส เอ ได้พอสมควรและเราก็ยังเห็นผลงานของอุสมานการูบ้านะครับนี่ก็คือ rookie ที่จะเข้าสู่ เอ็น บี เอ ในฤดูกาลถัดไปเขาช่วยเกมรับช่วย rebound ช่วยทำแต้มวงในถือว่าเป็นผลงานที่ค่อนข้างโอเคมากๆครับในนามทีมชาติสเปนของ draft อันดับที่ ยี่สิบสาม ปีนี้แต่ไม่ว่าจะพยายามยังไงก็ตามครับทีมสเปนก็แพ้ทีม ยู เอส เอ ต่อไปครับนี่ถือว่าเป็นการแพ้ครั้งที่สี่แล้วนะครับในศึก olympics ติดต่อกันสี่ครั้งเลยเริ่มตั้งแต่ในนัดชิงเหรียญทองนะครับปี สองพันแปด ที่จีน ตามมาด้วยที่ลอนดอนครับปี สองพันสิบสอง นั่นก็เจอ เค ดี แผลงฤทธิ์อีกครับกดไป สามสิบ แต้มหรือจะเป็นที่ริโอนะครับปี
ค่ะ
สองพันสิบหก ที่ brazil พวกเขาก็แพ้ไปในรอบ สี่ ทีมสุดท้าย และล่าสุดเมื่อวานนี้ครับก็เจอ เค ดี แผลงฤทธิ์อีกแล้วครับกดไปถึง ยี่สิบเก้า แต้ม ตกรอบไปอีกครั้งหนึ่งเรียกว่าเห็นหน้า
อืม
เค ดี ปุ๊บเนี่ยเซ็งแน่นอนเลยจะยังไงก็ตามนะครับก็ต้องขอชื่นชมการต่อสู้ของสเปนครับโดยเฉพาะริกกี้รูบิโอในส่วนของทีม ยู เอส เอครับในเกมเมื่อวานเนี่ยพวกเขาเป็นรองการ
ค่ะ
rebound นะครับการโจมตีวงในเนี่ยยังคงเป็นปัญหาต่อเนื่องของทีม ยู เอส เอ ไม่ว่าทีม ยู เอส เอ เนี่ยจะเจอกับทีมไหนก็ตามครับพวกเขาจะต้องโดนทะลวงวงในแบบนี้ต่อเนื่องแน่นอนครับนี่คือปัญหาของทีมพวกเขาปัญหาของทีม ยู เอส เอ ในช่วงครึ่งแรกเมื่อวานนี้ครับนั่นคือการยิง สาม คะแนน พวกเขาพยายามยิงถึง สิบเจ็ด ครั้งลงแค่ สี่ เท่านั้นเองครับกว่าจะมาเข้าที่เนี่ยก็ช่วงปลาย quarter ที่สองครับพวกเขาได้ run สิบสี่ ต่อ สี่ พอเข้าสู่ quarter ที่ สาม อย่างที่แอดมินตูนพูดครับเป็นการเปลี่ยนเกมเลยราวกับคนละทีมเลย พวกเขามีการ run สิบห้า ต่อ สี่ มันก็เลยทำให้ทีม ยู เอส เอ เนี่ยสามารถครองโมเมนตัมของเกมไปได้ยาวๆเลยครับ
ค่ะ
หลังจากนั้นไม่นานครับไม่ว่าจะเป็นอย่างจรูฮอยเดย์แซค ลาวีนโดยเฉพาะเจสันเททัมครับช่วยกันเดินหน้าทำแต้มช่วยกันเล่นเกมรับครับทำให้การทำแต้มของ kevin durant ยี่สิบเก้า แต้มเมื่อวานเนี่ยมีค่ามากๆเลยนะครับพาทีม ยู เอส เอ เนี่ยชนะสเปนได้สำหรับรอบถัดไปครับเป็นรอบ สี่ ทีมสุดท้ายแล้วนะครับวันพรุ่งนี้ครับวันพฤหัสบดีที่
อืม
ห้า สิงหาคมครับทีม ยู เอส เอ เนี่ยจะเจอกับทีมออสเตรเลียครับ สิบเอ็ดโมงสิบห้า นาทีนะครับช่วงเช้าก่อนเที่ยงห้ามพลาดชมครับ
อืม
และก็เป็นช่วง หกโมงเย็นนะครับทีมฝรั่งเศสจะเจอกับทีมสโลวีเนียของลูกาดอนชิกครับ
ค่ะ
หกโมงเย็นห้ามพลาดนะครับทั้งสองคู่นี้เนี่ยสนุกแน่นอนครับ
จริงค่ะเรามาตามเรื่อง Free Agent กันต่อในวันที่ สอง เลยค่ะ เริ่มกันที่ แอล เอ Lakers ก่อนเลยนะคะ ในที่สุดค่ะคาถาโอ melo จงมาก็ได้ผล carmelo anthony ค่ะ ตัดสินใจย้ายมาอยู่กับ แอล เอ Lakers เป็นที่เรียบร้อยนะคะ รวมทั้งมาลิกมังค่ะ ทั้งสองคนเนี่ยตกลงสัญญาขั้นต่ำที่ หนึ่ง ปีนะคะ เท่านั้นยังไม่พอค่ะ พวกเขายังได้เคนดริกนันค่ะด้วยสัญญา สอง ปี สิบ ล้านเหรียญค่ะ ปีที่สองเนี่ยมี Player Option อีกด้วย เคนดริกนันค่ะ ยอมรับเงินน้อยกว่าที่ แอล เอ Lakers เพื่อที่ตัวเองเนี่ยจะได้อยู่กับทีมที่มีโอกาสลุ้นแชมป์ค่ะ แล้วก็ปิดท้ายกันที่การต่อสัญญากับเชเรนฮอร์ตันทักเกอร์ค่ะที่ สาม ปี สามสิบสอง ล้านเหรียญทั้ง สาม คนนี้ค่ะ ทั้งเคนดริกนันเชเรนฮอร์ตันทักเกอร์แล้วก็มาลิกมังนะคะ จะเป็นพลังหนุ่มค่ะ ที่ช่วยเสริมกับพี่ๆในทีมต่อไป ต่อกันด้วยชิคาโก bulls ค่ะ นี่ก็ร้อนแรงเหมือนกันค่ะ พวกเขาได้ตัวเดมาเดโรซันในสัญญา สาม ปี แปดสิบห้า ล้านเหรียญเป็นการ sign and trade นะคะชิคาโก bulls ค่ะก็จะได้ตัวเดมาเดโรซันไปในขณะที่ซานแอนโทนิโอสเปอร์สค่ะจะได้แตเดียสยังค่ะกับอัลฟาลุกอามิโนรวมไปถึงสิทธิ์ draft รอบแรกแล้วก็สิทธิ์ draft รอบ สอง อีก สอง สิทธิ์ค่ะ โอ้โหชิคาโก bulls ในฤดูกาลที่จะถึงนี้ทุ่มสุดตัวเลยค่ะ ตูนว่าค่ะลุ้นเพลย์ออฟสบายๆเลยนะคะ
ถือเป็นการเสริมทีมที่ยอดเยี่ยมมากๆนะครับของฝ่ายบริหารชิคาโก bulls ครับได้ทั้งอเล็กซ์คารูโซลอนโซบอลเดมาเดโรซันแบบนี้ครับทีนี้ขอย้อนกลับไปพูดถึง
อืม
แอล เอ Lakers กันสักหน่อยครับที่ประหลาดใจและก็ไม่น่าเชื่อมากๆครับนั่นคืออังเดรดรามอน
อืม
แอล เอ Lakers เนี่ยไม่ต้องการที่จะเก็บอังเดร
ค่ะ
ดรัมมอนด์เอาไว้เลยนะครับ สุดท้ายเนี่ยเจ้าตัวต้องไปอยู่กับทีมฟิลาเดลเฟีย เซเว่นตี้ซิกเซอร์ ด้วยสัญญาขั้นต่ำนะครับ สองจุดสี่ ล้านเหรียญ ที่บอกว่าประหลาดใจที่ แอล เอ Lakers ไม่เก็บเอาไว้เนี่ยยังไม่พอนะครับ
อือฮึ
ตัวของอังเดร ดรัมมอนด์ยังไม่สามารถหาสัญญามูลค่ามากกว่าสัญญาขั้นต่ำแบบนี้ได้เนี่ยไม่น่าเชื่อเลย นี่อาจจะเป็นสิ่งที่เจ้าตัวเนี่ยเขาเดิมพันนะครับในฤดูกาลหน้ายอมรับสัญญาขั้นต่ำเพื่อที่จะไปอยู่กับทีมที่ทำให้เขามีโอกาสในการเล่นมากขึ้น
ค่ะ
ก็ขอให้เจ้าตัวเนี่ยมีผลงานที่ลงตัวนะครับให้กับโจเอมบีดให้กับ
อือฮึ
Sixers เพื่อที่ทำให้มูลค่าของตัวเขาในฤดูกาลถัดๆไปเนี่ยมีมูลค่ามากขึ้น เราไปต่อกันที่ Brooklyn Nets กันสักหน่อยครับ
อือฮึ
เห็น แอล เอ Lakers เนี่ยเสริมทีมเอาเสริมทีมเอาโอ้โห Brooklyn Nets บอกไม่ยอมครับ ล่าสุดพวกเขาเพิ่งคว้าตัว Patty Mills ครับเข้ามาในสัญญา สอง ปี สิบสอง
ค่ะ
ล้านเหรียญครับ ถือว่าเป็นการเสริมทีมที่ดีมากๆ Patty Mills เนี่ยรู้บทบาทในการเล่นของตัวเองดี การยิง สาม คะแนนก็ใช้ได้
อือฮึ
ตอนนี้สู้ศึกอยู่ใน olympics ครับ เป็นทีมชาติออสเตรเลียที่มีศักยภาพมากๆ เท่านั้นยังไม่พอครับ Brooklyn Nets เนี่ยเติมเจมส์จอห์นสันเข้ามานะครับ ในส่วนที่เขาขาดเจฟกรีนไปอยู่กับเดนเวอร์นักเก็ตเจมส์จอห์นสันเนี่ยทรงคล้ายๆกับเจฟกรีนนะครับสามารถช่วยทำแต้มวงในยิงวงนอกช่วยเกมรับได้ถือว่าเป็นการทดแทนที่ค่อนข้างโอเคมากๆ
ค่ะ
และสุดท้ายครับเขาเก็บบรูซบราวน์ไว้ในสัญญา หนึ่ง ปีนะครับ ที่เหลือเนี่ยครับก็มารอดูดีลของสเปนเซอร์ดินวิดดี้ครับว่าสุดท้ายจะเป็นยังไง และดูว่าเขาจะเติมทีมยังไงหาผู้เล่นตัวใหญ่เข้ามาเสริมทีมไหมในสัญญาขั้นต่ำในสัญญา mid level exception อะไรก็แล้วแต่ แต่อย่าลืมนะครับเพื่อนๆ ถ้าเกิด Big Three ทั้ง สาม คนเขาเนี่ยไม่มีปัญหาเรื่องการบาดเจ็บอะไรรบกวนต่างๆเนี่ยทีม
ค่ะ
Brooklyn Nets ในฤดูกาลที่จะถึงนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นเต็งหนึ่งนะครับในการคว้าแชมป์
อือฮึ
เอ็น บี เอ อยู่ดีครับ
ในส่วนของ Spencer Dinwiddie ในตอนนี้ค่ะ เขาก็รอปิดดีลสัญญากับทาง Washington Wizards อยู่นะคะ คาดว่าน่าจะได้ข้อสรุปเร็วๆนี้ค่ะ ในขณะที่ทีมหัวแถวของลีกเนี่ยค่ะตกลงเซ็นสัญญาผู้เล่นเข้ามาร่วมทีม หรือจะเป็นการ sign and trade ก็ตาม หันไปมองในฝั่งของ Golden State Warriors ค่ะตอนนี้ช่างเงียบเหลือเกิน
อืม
มีข่าวแค่เอาตัว Otto Porter Junior ค่ะ และก็เนมานยาบีอลิซามาร่วมทีม ดูแล้วก็ไม่ค่อยปังค่ะ แต่ว่าคุ้มหน่อยเพราะว่าทั้งคู่เนี่ยมาในสัญญาขั้นต่ำแต่ที่เป็นข่าวใหญ่สุดของ Golden State Warriors ในตอนนี้ค่ะ คือการเซ็นสัญญาของ Stephen Curry ซึ่งถือเป็นสัญญาที่มีมูลค่ามหาศาลมากๆ สี่ ปี สองร้อยสิบห้า ล้านเหรียญค่ะ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ max contract ทำให้ตอนนี้ค่ะ Stephen Curry เนี่ยเขาเป็นผู้เล่นคนแรกในประวัติศาสตร์ของ เอ็น บี เอ ที่มีการเซ็นสัญญาระดับ สองร้อย ล้านเหรียญแบบนี้ติดต่อกันถึง สอง ฉบับ แต่มาจนถึงตอนนี้ค่ะ หาก Golden State Warriors เนี่ยไม่มีการเสริมผู้เล่นเด็ดๆเข้ามาในทีมเนี่ยตูนว่าในฤดูกาลหน้าค่ะ โอกาสที่จะคว้าแชมป์เนี่ยก็ยากหน่อยค่ะ
เห็นด้วยกับที่แอดมินตูนพูดนะครับ สิ่งที่ Golden State Warriors ตอนนี้ต้องภาวนานั่นคือการกลับมาของเคลย์ทอมสันเนี่ยครับ ขอให้เคลย์ทอมสันเนี่ยกลับมาเป็นเคลย์ทอมสันก่อนที่จะบาดเจ็บนะครับให้เร็วที่สุด ไม่ว่าจะตอนไหนก็ตามครับ กลับมาปุ๊บเนี่ยถ้าเกิดเขาเข้ามาช่วยงานให้กับ Stephen Curry เหมือนที่เคลย์ทอมสันเคยทำเอาไว้ได้เนี่ยพวกเขาก็ยังคงพอมีความหวังครับ แต่จะอย่างไรก็ตามครับ เราต้องมาติดตามข่าวกันต่อนะครับ ภาวนาให้ทาง Golden State Warriors เนี่ยมีการขยับที่ขยับปุ๊บแล้วปัง โอ้โห สุดๆ เลยแบบนั้นเพราะว่าส่วนตัวเนี่ยคาดหวังมากๆเลยครับ
ค่ะ
ในฤดูกาลที่จะถึงนี้ ในนัดชิงสายของทั้งสองฝั่งครับ ในฝั่งตะวันตกเนี่ยอยากให้เป็น แอล เอ Lakers เจอกับ Golden State Warriors ซะเหลือเกิน หรือจะฝั่งตะวันออกเนี่ยอยากจะให้เป็น
อ่าฮะ
Brooklyn Nets นะครับ จะเป็นเจอกับ Milwaukee Bucks หรือจะเจอกับ Miami Heat ก็ตามครับ
อืม
มันแน่นอน
จริงค่ะ
และก็เชื่อว่าต้องมีแฟนบาสบางส่วนเนี่ยครับต้องโดดงานโดดเรียนแอบดูบาสแน่นอนครับ
ที่เหลือค่ะก็อย่างโรบินโลเปสนะคะตกลงเซ็นสัญญา หนึ่ง ปี ห้า ล้านเหรียญกับ Orlando Magic Rodney Hood ค่ะสัญญาขั้นต่ำกับ Milwaukee Bucks นะคะเพื่อเอามาทดแทน พี เจ Tucker Rudy Gay ค่ะตกลงเซ็นสัญญา สอง ปี สิบสอง ล้านเหรียญกับ Utah Jazz ค่ะแล้วก็ปิดท้ายกันที่ Markieff Morris ค่ะตกลงรับสัญญาขั้นต่ำกับ Miami Heat ค่ะ Miami Heat ในฤดูกาลที่จะถึงนี้ค่ะบอกเลยค่ะใครเจอก็เหนื่อยค่ะเพราะเกมรับนี่แน่นปึก
หลายๆคนถามเข้ามานะครับว่าตลาด free agent เนี่ยปิดเมื่อไหร่คำตอบก็คือจนถึงวันสุดท้ายครับของฤดูกาลใหม่ที่จะถึงนี้ครับถ้าเกิดทีมเนี่ยยังคงมีพื้นที่ว่างนะครับ
ค่ะ
ตามกฎเพดานเงินครับสัญญาขั้นต่ำเนี่ยเอาเข้ามาได้เลยทันทีไม่ว่าจะเป็นผู้เล่นต่างชาติหรือจะเป็นใครก็ตามครับแต่ส่วนมากแล้วเนี่ยต้องบอกเพื่อนๆแบบนี้ครับว่าไม่เกิน สี่ถึงห้า วันข้างหน้านี้เนี่ยแหละครับตลาด free agent ก็วายแล้วครับเพราะว่าเพื่อนๆลองดูนะครับกุ้งหอยปูปลา lobster เนี่ยโดนจับจ่ายซื้อไปหมดแล้วครับจะเหลือก็คือตัวเล็กๆน้อยๆนิดๆหน่อยๆครับแต่ที่น่าสนใจยังคงมีอยู่นะครับไม่ว่าจะเป็นอย่างเรจจี้แจ็กสันกับ แอล เอ Clippers ยังหาข้อสรุปไม่ได้วิกเตอร์โอราดิโป เจ เจ เรดดิก บรินฟอร์ดแบบนี้ครับหรือจะเป็นเอเวอรี่แบรดลีย์เหล่านี้เนี่ยคือผู้เล่นที่เอาเข้าไปเสริมทีมปุ๊บเนี่ยก็ยังคงมีค่าน่ากลัวมากๆนะครับเราต้องมาติดตามชมกันครับแต่ภายใน
อืม ใช่ค่ะ
สองถึงสาม วันข้างหน้านี้เนี่ยตลาดวายแล้วครับ
เหล่านี้ค่ะคือความเคลื่อนไหวของลีกในตอนนี้ช่วงนี้นะคะลีก เอ็น บี เอ เนี่ยโหเคลื่อนไหวแบบขยับกันแบบรวดเร็วว่องไวมากสิ่งที่เพื่อนต้องทำในตอนนี้ค่ะคือการ subscribe ค่ะที่โลโก้ ยี่สิบสาม Mania ตรงกลางนี้เลยค่ะเพราะ เอ็น บี เอ คือ จี เอ็น เอ ของพวกเรา ยี่สิบสาม Mania วันนี้พวกเราทั้งสองคนขอบคุณทุกคนมากนะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ